เห็นมันเล่นน้ำไหม อู้โดดออกก็มีครับผม เห็นบ่ ได้มาตัวสีงามอยู่ปลาหมอตะกับกับมีแต่ตัวใหญ่เนาะนี่ โอ้ย โคมเดียวหมอตะกับตัวทำฝ่ามือเลย ตอนนี้ ปลากระสูบครับมัน ปลาใหญ่บ่ โอ้ย นี่คือจังเห็นปลาใหญ่อยู่อุ้ย ปลายังไง ว้ายได้อยู่ครับผมตัวสีใหญ่เลย อุ้ยพูดนะ มันอยู่มันอยู่ อันที่จริงผมปิดคลิปไปแล้วครับผม แต่ว่า ผม หวานหมัวสัวเนาะหวานไปหวานมา <laughs> เจออีกแล้วครับผมนี่ บักหนีมันได้อีกแล้วครับผม โอ้ย บ่เห็นเลยครับผมตอนแรกบ่เห็นเลย นี่ได้อีกแล้วครับผมคลิปนี้ คลิปที่แล้วก็ได้เนาะ หวานช่วงกลางคืนนี่ อุ้ย โตบักใหญ่เลยโอ้ย บ่แม่นของเหลนเด้นี่ไอ้กุ้งแม่น้ำเพชรบุรีเนาะ ว้าย หมานมันหมานครับนี่ โอ้ย เพิ่งจะหวานเนาะ กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่กราบสวัสดี น้องๆทุกท่านเนาะ นะครับผมเลิกงานแล้ว พาพี่พาน้องมา หวานแหครับผม เมื่อคืนนี่ หวานแหมา2-3มื้อเนาะหมานครับผม รู้สึกว่าหมานเติบอยู่ สภาพน้ำใสครับผม สภาพน้ำมื้อนี้ใสติ้งเลยครับผม โอ้ย เดี๋ยวเฮามาหวานแหกันครับ ว่าสิหมานบ่ ว่าหลายแหละ ไปกันเลยครับผมเพื่อหมานเพื่อหมานมื้อนี้โอ้โหเนาะว่ามันจะเป็นจังได น้ำลดเนาะครับเนาะ จะมีปลา นะครับผม เปลี่ยนเป็นแหสีใหญ่ๆนะเนาะ แหใหญ่ครับแหจีนคือเก่า เมื่อกี้เอาแหหน่อยหวานเนาะมัน กวมบ่ค่อยใหญ่ครับผม เอาแหใหญ่ดีกว่า ตัวนี้ก็ตาบ่ค่อย ห่างไปได้หรอกประมาณ ไอ้2 เซนเนาะ โอ้ยขาดแรกก็บ่ค่อยแตกเลย มาเบิ่งครับสิมานบ่ แหนี่ก็เริ่มขาดแน่แล้วเนาะ สิมีปลาบ่ เริ่มมาแล้ว ปึ๊บ โอ้ยบ่ถือ แค่แหละก็บ่ค่อยมานะ โอ้ย โอ้ยผมปลามันสวบอยู่ในปลาครับผมแล้วเราจะมาเอาปลาเก็บมามัน มาลองเบิ่งครับ หานบ่ ลองมานี่10 กว่ารอบแล้วลองเบิ่ง แหแบบที่ขาดแน่เลยเนาะ ก็เลยบ่ค่อยอยู่ปานใด อุ้ย มีส่งคือยังมีปลาอุ้ย นี่ครับผมมีปลาอยู่ หลากตอมาก่อนนี่ครับเนี่ยมีปลาครับ เออ โอ้ติดปลาอยู่ครับตัวสองตัวครับผม มาครับผม บาทนี้ มันหมันครับผม เออได้มา นั่นสี่หาตัวครับผม เนาะแค่นี้ ปลาเก็ดปลาเก็ด เป็นปลายังโมโหเนาะ เป็นปลาเก็ดเขาเอาเหมือนลูกตะโกบเลย นี่ ปลาแบบนี้ครับผม มัน มีแต่ตัวงามครับผม เอาแต่ปลาเก็ดขาวๆแบบนี้เนาะ มันครับ เพิ่งจะ วันนี่แหละถึงสี่หาโตนี่เทือแรกเนาะวันมา10 กว่าบาทแล้ว โอ้ย มัน ตรงนี้ มองกอหญ้าเนาะ มันมีปลาใหญ่สวบครับ เดี๋ยวผมจะวาดกวมแล้วก็ฮุบมาเลย ไปแล้วครับผม ว่าจะโตปลาบ่ โอ้ย โอ้ ส่วนมากจะมีปลาสูดเนาะ ปลาสูดครับผมอยู่นี่นี่ เห็นมันเล่นน้ำไหม อู้โดดออกก็มีครับผม มาลองเบิ่งมือนี่ อู้ อู้ มาครับผมเก็บง่ายๆ อุ้ย ปลาหมอตะกับไง ปลาสูดครับผม อู้ดูนะ ได้น้อยได้หลายบ่ฮู้ครับ เบิ่งส่งแล้วแหนี่คงสิบาทผู้ชาย <laughs> สะกันอีกยาวๆไปดีกว่าครับผม หมอตะกับใส่ฝ่ามือเนาะกินกับเสียดายครับ มันเล่นน้ำ อุ้ยสองตัว นี่ครับผมหมอตะกับใส่ใหญ่เลย โอ้ย มันมันมัน โอ้ ดูนะ นี่ครับผม หมอตะกับ อุ้ยมีแต่หมอตะกับเนาะนี่ ใส่ใหญ่เลยมันมันมัน ลูกมัน50ปล่อยเนาะครับเนาะเอาแต่ตัวใหญ่ครับนี่ มันมัน ว่าย่างมันเล่นน้ำอยู่ใน อันนั้นเนาะในป่าเจ็บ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 อยู่ กระสูบกระเล่นออกเลยครับเมื่อกี้ โอ้ย กระสูบครับผมนี่ โอ้มันมันครับกระสูบ มันเริ่มเลย กระสูบแล้วครับผมมันมันมัน ปลาเก็ดนี่เขาอยากได้ปลาเก็ดเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเห็ดปลาแดก ลูกปลาหมอ นี่ครับผมปลาเก็ดอีกแล้วสองตัวครับนี่ มันมัน <laughs> บาทนี้ได้อยู่ บานกวมเนาะนี่ครับผม โอ้ยผลงานเขา เป็นคนปลาเก็ด หมอตะกับใส่นี่หน่อยผลเนาะเอาครับเอาแต่ใส่ฟ้ามือ ก็จะไปอย่าง แบบได้หน่อยๆเขาก็สิปล่อยลงน้ำครับผม โอ้ปลาเก็ดน้อยเดียว หลักนั้นหมอตะกับหมดเลย หมอตะกับล้วน โอ้ หมอตะกับล้วนๆ เลยครับผม โอ้ย ตัวนี้ยังไงนะ บรรยากาศก็จะค่ำๆ เนาะ หน้าตาอาจจะเปื้อนแน่ครับผม เมื่อกี้โคมเดียว <laughs> ได้มาน้อยหนึ่งเนาะผม เห็นบ่ ได้มาตัวสีงามอยู่ ปลาหมอตะกับก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ นี่ โอ้ย โคมเดียว หมอตะกับตัวส่ำฝ่ามือเลย ตอนนี้ปลากระสูบครับ หมาน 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 เดี๋ยวเฮาไปอีกหม่องหนึ่ง ว่าสิพาพี่พาน้องไปหว่านอีกหม่องหนึ่งครับผม เนี่ย เฮาว่าสิหว่านหม่องนี้ แต่ว่ามันสิค่ำแล้วเนาะ เฮาก็ว่าสิลองไปหว่านอีกหม่องหนึ่งครับผม พู้นครับ หม่องผมเฮ็ดงานเนาะ ผมเห็นฝูงลูกปลามันหลายครับ แล้วก็ปลาใหญ่ไหลสวบแบบหลายครับผม เฮาจะลองหว่านขอบๆ เบิ่ง ว่าจะมีปลาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่เนาะ ครับ สีขึ้นๆ เนี่ยนะ ไปครับผม โอ้ ขี้เกียจฮ้องเลย เดี๋ยวเฮาจะหว่านหม่องนี้ละครับผม ปลาขึ้นเล่นน้ำหลายๆ ครับ หม่องนี้ ลองเบิ่งสิหมานบ่ บรรยากาศเริ่มมืดๆ แล้วเนาะ สีหนาวๆ นะ หว่านอีกจักบาทสองบาทเฮาก็สิเมือแล้วเนาะ ถือว่าพอได้อยู่ ข้างหน้านี่ครับผม เห็นปลาหน่อยๆ เล่นน้ำหลายๆ ครับ ว่าสิหมานบ่ ออกแล้ว หว่านไปครับผม โอ้ มาแล้ว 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 ขาวๆ อยู่ ขาวอยู่ โอ้ คือเด่นไวนะ โอ้ จบ จบอยู่ โอ้ ได้บ่กี่สิบโตหรอกครับผม นี่ มันขึ้นน้ำหลายครับผม โอ้ ปลาขาว ปลาขาว นี่ครับผม นี่ ปลาแบบนี้เนาะ เห็นมันเล่นน้ำหลายครับผม โอ้ย ว่ามันได้ 10 โต ได้สี่ห้าโตตัวนี้ <laughs> ขี้โม้อีกแล้วผมนี่ นั่นแหละ นี่ครับผม อีกตัวหนึ่ง โอ้ ลากมาเลย โอ้โห ว่าสิถืกบ่เนาะ เอาเสียงลากขึ้นมาเลยดีกว่า สิเหมือนปลาใหญ่ทำครับ อู้ อู้ ถืกบ่ ถืกบ่ ปลาใหญ่บ่ โอ้ย นี่คือจังเห็นปลาใหญ่อยู่ อุ้ย ปลายังไง ว้าย ได้อยู่ครับผม ตัวสีใหญ่เลย อุ้ย พูดนะ หมานอยู่ หมานอยู่ ปลายังไงในนี่ อุ้ย หนัก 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 หนักเลย หนักเลย โอ้ย โอ้ ปลานี่มั้ง นี่ครับผม ปลากระสงครับผม กระสงเขากระสง โอ้ ปลาหมอไป เดี๋ยว เอาดีๆ เนาะ โอ้ โอ้ย มาเบิ่งครับผม ปลายังนี่ ตัวบักใหญ่เลยนี่ครับผม ปลาเมื่อกี้ โอ้ ปลาขึ้น นี่ครับผม หมาน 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 นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลย บาดเมื่อกี้นี่ เออ นี่ หมานครับผมนี่ ปลาเก็ดหลายๆ นี่ เห็นบ่ นี่ บาดนี้ถือว่าได้หลายอยู่เด้นี่ บาดนี้ โอ้ย พุ่นนะ นี่ครับผม นี่ โอ้ย หลายตัวอยู่นี่ ได้เป็น 10 ครับนี่ นี่ หมานนี่ นี่ผลงานเฮาเนาะ เออ ได้แบบหลายครับผม เออ นะ ผลงานโดยรวมเลยนะ นี่ หมาน หมาน หมานครับผม น่าจะหมดละ อันที่จริงผมปิดคลิปไปแล้วครับผม แต่ว่าผมหว่านมั่วซั่วเนาะ หว่านไปหว่านมา <laughs> โอ้โห เจออีกแล้วครับผมนี่ บักนี่มันได้อีกแล้วครับผม โอ้ย บ่เห็นเลยครับผม ตอนแรกบ่เห็นเลย นี่หว่านหม่องนี้เนาะ เอ้ย มันบ่เห็นดอก นี่ ได้อีกแล้วครับผม คลิปนี้ คลิปที่แล้วก็ได้เนาะ หว่านช่วงกลางคืนนี่ อุ้ย โตบักใหญ่เลย โอ้ย บ่แม่นของเล่นเด้นี่ ไอ้กุ้งแม่น้ำเพชรบุรีเนาะ ว้าย หมาน หมาน หมานครับนี่ โอ้ย เพิ่งจะหว่านเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิได้ครับ โอ้ ปลาฉลาดนี่เฮาบ่เอาครับผม เฮาปล่อย เฮาปล่อย นึกว่าได้ปลาสี่ห้าโตเนาะเมื่อกี้ เฮาก็เลยเอาขึ้นมาครับผม ที่ไหนได้กุ้งแม่น้ำครับผม นี่ครับผม ผลงานโดยรวมเฮาเนาะ มันก็ได้พอได้กินอยู่นี่ ว้า ปลาตัวสีใหญ่อยู่ นี่ ปลากระสงครับ ปลาหมอตะกรับเนาะ เอาไปย่าง เอาไปเฮ็ดได้สารพัดอยู่ ไปต้มก็ได้ กระสูบครับผมนี่ นี่ หมาน มันหมานอยู่ เว้ย นู่น คลิปนี้ผมก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเนาะ คลิปหน้าฟ้าใหม่พ้อกันครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ